สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา Review ผลิตภัณฑ์ไอศครีมที่ทำจาก non-dairy นะคะสำหรับอันนี้เฉพาะเจาะจงคนที่มีปัญหาแพ้ผลิตภัณฑ์ พวกทำจากนม คนที่ allergy milk อย่างแอลเนี่ยจะทานอะไรที่เป็นนมอย่าง ผลิตจากนมวัว milk หรือว่า พวก ชีส เนี้ยจะทานไม่ได้เลย จะมีคนที่ทานแล้วมีปัญหาท้องเสียหรือว่าเป็นผื่นคันแพ้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแอล พวกเนี้ยเราจะหาทานผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก non dairy หรือว่า dairy free เนี่ยนะคะ มันก็จะมีอะไรผลิตภัณฑ์ที่เอามาแทน อย่างไอศครีมเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะรู้กันว่ามันทำจาก milk ทำจากนมเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะหาผลิตภัณฑ์ที่แทน ไอศครีมที่ไม่ได้ทำจากนม ไอศครีมที่ทำจาก non dairy เนี่ย มีอะไรบ้าง แต่ว่าที่แอลนำมาเนี่ยคือเลือกสรรมาแล้วจะมี top เลย the best ที่แอลชอบมากเลยก็คือยี่ห้อนี้ Ben & Jerry ตัวนี้จะทำจาก sunflower seed ค่ะทำจากนมเมล็ดทานตะวัน ซึ่งเขาสกัดมา แต่ยี่ห้อนี้ก็จะแพงที่สุด แล้วก็ แต่ว่าก็อร่อยที่สุด คือตัวนี้เป็น Ben & Jerry เราจะรู้กันว่าเขา top อยู่แล้ว คือเป็นที่นิยมไอศครีมยี่ห้อนี้อร่อยมาก แล้วก็อันดับ2 number two แอลให้ตัวนี้ ตัวนี้ทำมาจาก coconut milk มันก็จะ รสชาติจริงๆแล้วเนี่ย coconut แอล ไม่ได้ชอบมากนะ แต่ว่าพอเขาแต่เฉพาะยี่ห้อเนี้ยคือเขาเอามาทำเป็น coffee แล้วก็ใส่ boba ด้วย ก็เลยรสชาติมันก็เปลี่ยน ว่ามันจะมีตัวสุดท้ายเลยที่แอลให้ไว้เป็นอันดับสุดท้าย ตัวเนี้ย ทำมาจาก coconut milk เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน pure ๆเป็นไอศครีมทำมาจาก coconut เลยเนี่ย มันจะ รสชาติแบบรู้เลยอะว่ามาจาก coconut แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่รู้ พอเอา coconut milk มาทำใส่ boba ด้วยแล้วเปลี่ยน flavor เปลี่ยนใส่ coffee รสชาติเข้าไปมันก็เลยรสชาติดีอะค่ะ มันจะไม่รู้เลยว่ามาจาก coconut ตัว Ben & Jerry ที่แอลชอบมากที่สุดเนี่ย ตอนนี้เขาผลิตภัณฑ์ออกใหม่เนาะ รสชาติใหม่เพิ่ง เพิ่งจะออกมาได้แค่2รส เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแค่ ตัวนี้เป็น milk cookie แล้วก็รสนี้เป็น milk chocolate cookie mint chocolate cookie นะคะ ก็จะมีแค่2รสเท่านั้นที่ออกมา ก็ อีกหน่อยนึง เดี๋ยวเขาเริ่มทำออกมาเยอะมากขึ้น คนเป็นที่นิยม เพราะว่า ตัวนี้ top อยู่แล้ว คนชอบมากที่สุดอยู่แล้ว เขาก็จะ ผลิต รสใหม่ๆ flavor ออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็คงมีรสใหม่เพิ่ม แต่ตอนนี้ก็มีแค่2รสอยู่นะคะ ต่อไปตัวที่3นะคะ number 3 เอาให้ตัวนี้ ทำมาจาก almond milk ซึ่งมันก็จะ แต่ละรสชาติเนี่ย ซึ่งอันนี้มาจาก sunflower เนาะ sunflower รสชาติก็จะต้องลองทานแล้วจะรู้ว่ามันก็จะรสชาติ unique แบบแตกต่างเราจะรู้เลยว่ามันมาจากทำจากอะไร coconut นี่ก็จะมีรสชาติแบบรู้เลย มีกลิ่น coconut แต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่รู้ เลยว่ามาจาก coconut ต้องลอง ส่วนตัวเนี้ย almond milk มันจะกลมกล่อมอะค่ะ คือพอทานแล้วมันก็จะ มันแทนที่ milk ได้ ส่วน ตัวนี้ มาจาก Cashew milk ซึ่ง มันก็อีกรสชาติหนึ่ง แต่ว่าแอลก็ให้อันนี้อันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4เนาะ ให้อันดับ4ก็เกือบสุดท้าย ก็พอแทนได้ชอบไหมก็พอโอเค แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบมาก ส่วนสุดท้ายเลย อันนี้มันมีกลิ่นของ coconut ส่วนคนที่ชอบ coconut ก็อาจจะทานได้ แต่ถ้าแต่ไม่ได้ชอบมากมายคือ หาอะไรที่มาแทนแบบ replacement ให้ non dairy ได้ ก็ลองทานดู แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบมาก แล้วแต่คนชอบเนาะ ต้องลองดู ที่ชอบมากที่สุดเลยเนี่ย ก็คือตัวนี้ แอลก็จะ stick ตัวนี้มากมากกว่า จะทานตัวนี้มากกว่า อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือพอที่จะแทนที่ไอศครีมได้
I'm picking out this dress, trying on these shoes, 'cause I'll be single soon. I'll be single soon. Yeah, I'll be single soon. Yeah, I'll be single soon.